ก็คือเจอคนล้วงกระเป๋าครับ
ครับ
อ่าล้วงกระเป๋าเป็นพวก แนวแบบ คือดูออกว่าเป็นโจรอ่ะอ่าแล้วก็เขาก็มาประกบติดแล้วก็คือเขาทำเป็นขบวนการแบบ
ครับ ครับ
รวดเร็วมากเลยนะคือ
สวัสดีครับผม โอ๊ค วี ไอ พี ครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอก เอฟ ซี นะครับหลังจากที่เราได้จัดสร้างพระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยพุทธพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่มากๆวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาที่วัดดอนเกลือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต้องบอกเพื่อนๆว่าเหรียญแล้วก็พระอุปคุตรุ่นแรกเนี่ยถูกจองเกลี้ยงหลังจากที่ผมลงคลิปในช่องผมภายในห้าวันเนื้อทองคำหมดเกลี้ยงเนื้อเงินหมดเกลี้ยงเนื้อฝาบาทหมดเกลี้ยงแม้แต่ผมเองผู้ประชาสัมพันธ์นะครับยังจองไม่ทันเลยนะครับ เอฟ ซี ก็เรียกร้องก็โหวตกันเข้ามาว่าอยากจะร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยกันโดยมีท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเป็นประธานในพิธีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้มาตามคำขอครับเหรียญพระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบปลุกเสกด้วยพุทธพิธีใหญ่วันที่สิบเก้าตุลาคมนั้นยังมีอีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นเหรียญอาร์มด้านหน้านะครับเป็นพระอุปคุตอธิษฐานผ้าประคตผูกมัดคอพญามารด้านหลังนะครับเป็นยันหัวใจมนุษย์เนื้อทองแดงรมดำต้องบอกว่าราคาบูชาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพื่อนๆ add ไลน์ผมมาได้เลยรุ่นนี้นะครับจะเด่นเรื่องปราบเรื่องโชคลาภและวาสนานะครับวาสนาดีผีย่านโชคลาภวาสนาแคล้วคลาดปลอดภัยขอย้ำนะครับเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกด้วยพุทธพิธีใหญ่วันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเป็นประธานในพิธีพร้อมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมาร่วมปลุกเสกและรายได้ทั้งหมดนะครับจากที่เพื่อนๆร่วมทำบุญบูชาเหรียญขุนดงมหาปราบรุ่นนี้จะนำไปสร้างพระธาตุน้อยสี่มุมรอบพระธาตุ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์และสร้างกำแพงแก้วนะครับผมจะเปิดให้ร่วมทำบุญวันที่สองพฤศจิกายนพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อนๆครับรอบแรกผมลงโฆษณาไปห้าวันคนสั่งจองเต็มหมดเกลี้ยงนะครับรอบนี้สองพฤศจิกายนเพื่อนๆเปิดให้ร่วมทำบุญเตรียม add ไลน์ผมมาได้เลยเตรียมสั่งจองได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเหรียญรุ่นนี้วันที่สองก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมรับไลน์เองตอบเองครับขอร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ครั้งนี้กับเพื่อนๆด้วยกันนะครับเมื่อพระธาตุน้อยสี่มุมนะครับและกำแพงแก้วสร้างเสร็จแล้วเราจะได้ชมสิ่งที่เป็นวัตถุถาวรที่งดงามตระการตา เป็นมงคลให้กับชีวิตเป็นบุญใหญ่กับชีวิตครับอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นมาในพุทธศาสนาของเราครับผม โอ๊ค วี ไอ พี ยินดีครับ add ไลน์มาได้เลยครับ และช่วงสองปีที่อังกฤษมีมีเหตุการณ์ไหนรู้สึกอันตรายไหมไปเจอคนผิวสีไปเจออะไรแบบอันตรายบ้างไหมฮะมี
ตอนเรียนน่ะผมไม่มีเลยครับผมแต่ว่าตอนไปเที่ยวอ่ะมี
ครับ เจออะไรบ้างฮะ
เจอก็คือไป ไปประเทศแถวแถวใกล้ๆอังกฤษแหละไม่บอกแล้วกันประเทศไหน
ครับครับ
สองประเทศก็คือเจอคนล้วงกระเป๋าครับอ่าล้วงกระเป๋าเป็นพวกแนวแบบ
ครับ
คือดูออกว่าเป็นโจรอ่ะอ่าแล้วก็เขาก็มาประกบติดแล้วก็คือเขาทำเป็นขบวนการแบบ
ครับ ครับ
รวดเร็วมากเลยนะคือ คือผมลงไปสถานีรถไฟ และเราอ่ะมันดูออกว่าเป็นนักท่องเที่ยวไง
ครับ
เขาก็ส่งสัญญาณกันเลยอ่ะแล้วพอรถไฟมาปุ๊บเราก็ยังไม่เข้าโบกี้นี้นะเราเลือกไปอีกโบกี้หนึ่ง
ครับ
โบกี้ข้างๆพอเราเห็นโบกี้นั้นเต็มพอเข้าโบกี้ข้างๆปุ๊บ อยู่ดีเต็มเฉย
ครับ
คนมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วผ่านไปแค่แบบห้านาทีอะช่วงเวลาสถานีเดียวอะ
ครับ ครับ
แล้วคนก็หายไปหมดเลย
ครับ
แล้วเรารู้สึกตัวอีกทีก็คือ กระเป๋าโดนล้วงไปแล้ว อ่าแต่ของผมอะระหว่างที่อยู่บนโบกี้อะ ผมรู้สึกว่ากระเป๋าสะพายผมมันตึงๆไง
ครับ
ผมก็เลยหันไปก็คือเป็นผู้หญิงอะที่มีลักษณะเหมือนคนท้องด้วยอะ
ครับ
มือแบบล้วงคาอยู่อย่างนี้เลย
ครับ
<laughs> เออ
แต่แต่ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น
คิดผมก็เลยเอาออกมาแล้วก็โวยวายเลยอ่ะ
ครับ
มันก็ทำเป็นพูดภาษาของภาษาถิ่นของมันนะ
ครับ
เออแล้วผมก็ถามคนในพื้นที่ว่าทำยังไงดีเขาบอกว่ามันก็เกิดบ่อยแจ้งตำรวจไปก็ จับไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วแล้ว สิ่งที่เห็นที่อังกฤษความเป็นอยู่หรือชีวิตประจำวันใช่ไหมฮะรูทีนของเขากับเมืองไทยเนี่ยท่านเห็นความแตกต่างอะไรบ้างครับ นิสัยเอาว่านิสัยของประเทศเขากับนิสัยของประเทศเราอะไรที่ต่างกันชัดเจนมาก
อืม
เช่นคนไทยเจอหน้ากันทานเบียร์ได้ทุกวันฮะคืนนี้เจอหน้าบ้านนะคืนนี้เจอร้านนี้นะของเขาเป็นอย่างนั้นไหม
คนอังกฤษเนี่ยนะเขาจะกิน กินเบียร์หนักกว่าคนไทยอีกนะ
ครับ
เออหรือบางทีเขาสามารถไปผับได้กลางวันเลยเงี้ยแล้วก็ดื่มกลางวันเลยคือ คือเขาไม่ได้กินแบบ เขากินเพราะ เหมือนกินเอาอร่อยอ่ะ
ครับ
เออกินแล้วก็กินไปผับกินข้าวสั่งเบียร์มากินอะไรเงี้ยเออเขากินเป็นแบบบางคนกินทุกวันเงี้ยเออก็ก็มีครับแต่บางคนก็เหมือนคนไทยก็มีครับ
ครับ ครับ
อืม
และสิ่งแวดล้อมความสะอาดการทิ้งขยะ
โอ้ อังกฤษมันสะอาดมากครับ
ครับ
อังกฤษมันสะอาดมากสะอาดแบบเป็นระเบียบมากด้วยผมอยู่เมืองที่มัน เมืองมันสะอาดด้วยมั้ง อืมถ้าเมืองหลวงก็โอเคมันอาจจะมีโซนที่แบบสกปรกบ้างครับผมแต่ถ้าต่างจังหวัดเมืองที่มันสะอาดคือมันสะอาดสะอาดอะ
ครับ ครับ ครับแล้วในเมื่อท่านไปอยู่มาสองปีท่านเชียร์ทีมอะไรครับ
ผมเชียร์อาร์เซนอลครับ
ทำไมต้องมาเจอครับเมื่อคืนมึงฟาดเฉือนกับผมไปแบบ
เออ ใช่
เมื่อคืนเกือบเอาผมตายแล้วนะเมื่อคืนเนี่ย
เออ ใช่เมื่อคืนก็นั่งดูอยู่
เมื่อคืนเกือบเอาผมตายแล้วโอ้ยกลับมาได้
ใช่ ตัวตัวเจ็บเยอะ
ตัวเจ็บเยอะนะครับ อ่างั้นก็คือโดยรวมแล้วมีอีกคำถามหนึ่งซึ่งผมเองก็ไปเที่ยวหลายประเทศแต่ไม่เคยไปอังกฤษครับผมอยากถามอยากถามว่า
อ๋อ
เขาหยิ่งไหมเมืองผู้ดีหยิ่งจริงไหมหรือมันไม่ใช่หรือเป็นเป็นแค่ข่าวลือ
ผมว่าไม่นะ ผมว่าไม่โอเคพวกพวกที่เบียดแบบว่าแบบหยิ่งหรือแบบเหยียดอะไรพวกเนี้ยมันก็มีแต่ มันก็ต่างกรรมต่างวาระอีกแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วกันผมว่าส่วนใหญ่ที่ผมสัมผัสมาไม่ค่อยครับ
เวลาเขาหยิ่งเขาเหยียดเขาทำยังไงฮะเขาเขาจะแสดงออกยังไง
คำพูดคำจาอ่าคำพูดคำจาเขาจะพูดมันฟังออกอะฮะ
ครับ
อ่าด้วยสายตาอะไรเงี้ยอืม แต่ผมว่าประเทศอื่นที่อยู่ใกล้เคียงนั้นนะเหยียดกว่า
ครับ
อ่าเหยียดกว่าอังกฤษอ่า
อืม
ใช่
ผมเคยไปทานอาหารอยู่ร้านหนึ่งแล้วเป็นเป็นเป็นน่าจะเป็นคนอังกฤษมานั่ง
อืม
แล้วผมก็ตามภาษาคนไทยเนาะก็คุยนั่นนู่นนี่เขาก็แบบ
อืม อ๋อ
เหมือนไม่สุภาพเหมือนไม่สุภาพผมก็งงอะไรวะอะไรประมาณ
อ่าโอเค คือ ถ้าคนอังกฤษโดยพื้นเพของเขา เป็นเมืองผู้ดีอะเนาะเขาเรียกเมืองผู้ดีอะเขาก็เลยแบบว่า
ครับครับ ครับ
เอติกเขาจะแบบว่าเข้มนิดนึงเงี้ยอ่า
ใช่ใช่ผมก็เอ๊ะคุณก็นั่งโต๊ะคุณผมนั่งโต๊ะผมมันก็ไม่เกี่ยวไหม
อ่า อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมเราก็ตามสไตล์เราแล้วนี่มันเมืองไทยเขา
อืม
ไม่สุภาพเขางงอะไรวะ
อืมใช่ใช่
อ่าก็จะมีก็คงมีประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่
คงไม่ได้เหยียดอะไรมากกว่านี้นะครับ
อ่าใช่ใช่
อืมโอ้ท่านเชียร์อาร์เซนอลด้วยแล้วปีนี้ท่านคาดหวังไว้มากน้อยแค่ไหน
อืมก็คาดหวังตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
<laughs> โอ้ทุกวันนี้ ท่านมองว่าหน้าที่การงานของท่านแล้วก็ สิ่งที่ท่านเรียนจบมา ได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจหรือยังหรือว่าท่านคิดว่าตัวเองนิยามว่าสิ่งนี้เป็นความสำเร็จหรือยังครับ
อืม ถ้าพ่อกับแม่เนี่ยโดยส่วนตัวของเขาและอะถ้าพ่อก่อนแล้วกัน
ครับ
พ่อเนี่ยเขาอยากให้ผมเป็นตำรวจ อ่าตอนที่ผมบอกว่าผมตัดสินใจจะมาสอบศาลอัยการเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยหรอก
ครับ
อ่าแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเคารพการตัดสินใจของลูก
ครับ
เงี้ยก็โอเคก็สนับสนุนส่วนแม่เนี่ยแล้วแต่เลย
ครับ
อะไรที่ลูกทำแล้วมีความสุขแม่ก็มีความสุข
ครับ
อ่าตอนผมสอบติดเนี่ย วันประกาศผลเนี่ยผมก็ขับ ขับรถไปเลยยังไม่บอกเขานะบอกเขาแค่ว่าจะไปหาเนี่ยอ่าแล้วก็ขับไปไปถึงปุ๊บก็กราบเท้าแล้วก็บอกว่าสอบติดแล้วนะอย่างนี้
โอ้โห
อ่า แล้วก็ร้องไห้กัน แต่ถามว่าผมคิดว่า อ่ะผมทำให้เขามีความสุขแหละแต่ผม
ครับ
คิดว่าไอ้ตรงเนี้ย ผมยังไม่คิดว่าการที่ผมสอบติดเนี่ยเป็นการประสบความสำเร็จในชีวิตนะ
ครับ
ผมมองว่าการที่คนเราสอบติดอาชีพอาชีพหนึ่งเนี่ยมันมันไม่ใช่ตัวตัดสินนะว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ครับ
มันแค่สำหรับผมเนี่ยมันคือถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมตั้งเป้าไว้ เนาะผมว่าผมมาถึงจุดนี้แล้วอ่าก็คือตามเป้าหมายของผม
ครับ ครับ
แต่ถ้าจะให้ไปบอกใครว่า เออผมประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็คงยังไม่ใช่ครับ
ครับ
อืม
ถ้างั้นนิยามความสำเร็จของท่านท่านโมท่านมองว่าเอ๊ะความสำเร็จสำหรับท่านเนี่ยอะไรถึงเรียกว่าความสำเร็จครับ
ก็คือ ยากนะคำถามนี้ อืม
เอาเฉพาะมุมมองท่านคนเดียวครับ
ถ้าผมมองก็คือเราอยู่แบบ อยู่แบบไม่ลำบากแล้วกันอ่าอยู่แบบไม่ลำบากแล้วก็ไม่ป่วยไม่ไข้อย่างเงี้ยถ้าพ่อเนี่ยเขาจะบอกตลอดว่าคนเราเนี่ย
ครับ
มีข้าวกินสามมื้อมีหลังคาให้หลบตอนมีฝนเนี่ยก็คือสำหรับแกก็คือพอแล้วเงี้ยอ่าของผมก็อาจจะคิดเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งว่าโอเค
ครับ
อ่ามีบ้านเงี้ยมีบ้านสักหลังนึงอยู่ไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไร ที่มันเกินตัวเงี้ยครับผมแล้วก็
ครับ
มีงาน ที่มั่นคงหน่อยเนี่ยครับผมก็เลยมาเป็นข้าราชการนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก่อนหน้านั้นก่อนที่ท่านจะมาสอบอัยการเนี่ย
อืม
ความความแตกต่างที่ตอนที่ท่านเป็นร้อยตำรวจเอกเนี่ยครับ
อืม
กับความเหนื่อยตอนมาทำอัยการเนี่ยอันไหนเหนื่อยกว่ากันท่านท่านแยกสองสิ่งนี้ได้ไหม
อืม
หรือคนละแบบเลย
คนละแบบฮะคือประสบการณ์ถ้าเอาประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยอะผมเป็นตำรวจแค่ไม่นานเนี่ยครับอาจจะบอกอะไรมากไม่ได้
ครับ ครับ
แต่จากที่สัมผัสจาก คนรอบข้างแล้วกัน
ครับ
อ่าคนรอบข้างรวมถึงรอบตัวแล้วก็สัมผัสจาก พี่ๆน้องๆหลายๆคนกับเพื่อนหรือเพื่อนในรุ่นเงี้ยที่เป็นตำรวจด้วยกันเนี่ย
ครับ
คืองานมันเหนื่อยกายมากกว่าตำรวจอ่ะอ่าเหนื่อยกายแล้วก็แรงกดดันมันเยอะ
ครับ
อ๋อแรงกดดันจากรอบข้าง เนาะอย่างที่เราทราบกัน อัยการถามว่ายากไหมมันก็ยากนะครับแต่มันไม่ได้เหนื่อยกายเท่าณตอนนี้นะ
ครับ
ณตอนนี้อัยการยังไม่ได้เหนื่อยกายเท่ากับตำรวจเท่าไหร่ ความรับผิดชอบยังไม่เยอะเท่าเพราะว่าตำรวจนี่เรียกว่าสากกะเบือยันเรือรบ
ครับ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันทำทุกอย่างไงงูเข้าบ้านก็เรียกตำรวจเงี้ยเออซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องแต่ก็พอเวลาเกิดเหตุร้ายอะไรเรานึกถึงใครเป็นอันดับแรก
ครับ ครับ ตำรวจ
ตำรวจนะครับผม
ครับ
ก็เลย อาจจะเหนื่อยกว่า
ครับตอนนี้นะครับปัจจุบัน งานที่ท่านทำอยู่ท่านยังมองว่าอนาคตท่านยังมีเป้าหมายอะไรบางอย่างอยู่ที่ท่านอยากทำแล้วคิดว่าจะทำ
ถ้า เป้าหมาย หลักตอนนี้เกี่ยวกับ การประกอบอาชีพนะฮะก็คือ
ครับ
ผมอะอยากเรียนปริญญาเอก
ครับ
อ่า อยากเรียนปริญญาเอกด้านกฎหมายก็คืออยากเป็นด็อกเตอร์กฎหมายนั่นแหละแต่ว่า
ครับ
ไอ้ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจลงเรียนเนี่ยเพราะว่า มันยังหาเวลาไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนมันต้องสละเวลาเยอะ
ครับ
มากเหมือนกันเยอะมากๆเลยแหละเท่าที่ถามจากอาจารย์หลายๆคนรอบข้างเนี่ยฮะ ก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจสักทีแต่ว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งที่น่าจะต้องทำให้ได้เหมือนกัน
ในอนาคต
ใช่ครับ
นั้นอันนี้ท่านในในเชิงธุรกิจทีนี้ผมต้องตัดเรื่องงานงานของท่านออกไปนะงานกฎหมายไปถ้าในเชิงธุรกิจท่านมีความฝันอยากเปิดร้านกาแฟร้านขนมปังอยากทำเกษตรอะไรในเชิงธุรกิจในฝันของท่านมีบ้างไหม
อืม จริงร้านกาแฟก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะฮะเพราะว่า มัน ไม่ต้องลงแรงมาก
ครับ
อ่าแต่ว่ามันก็มีปัญหาในเรื่องการจัดการเรื่องคนเรื่องอะไรอีกเนี่ย
ครับ
ถ้าเลือกได้อาจจะ ไม่ลง เงินไปกับอะไรที่ ต้องบริหารคน
ครับ
อย่างนี้ดีกว่าเออ อาจจะเลือกลงทุนไปแนวทางอื่นมากกว่าครับผม ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นหุ้นเป็นคริปโตอะไรอย่างนี้มากกว่านะเออ
ครับ ทำไมทำไมท่านมีปัญหาอะไรกับการบริหารคนครับท่านเผื่อ เอฟ ซี ด้วยความรู้ครับท่านมีแง่คิดยังไงตรงนี้
คือการบริหารคนเนี่ยผมว่ามันยาก
ครับ
เออยากแล้วก็เหนื่อย เราต้องพึ่ง คือการที่ร้านเรามันจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเออแล้ว
ครับ
แล้วการนั้นเลือกคนมาจัดการเนี่ยมันก็ยากเนี่ยอืมส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นแนวนั้นเท่าไหร่
ผมชอบคำพูดของท่านโม่ตรงนี้เพื่อนๆครับแต่ผมจะช่วยขยายความให้นะครับ
อืม อืม
คือที่ท่านโม่พูดเนี่ย มันมีองค์ประกอบหลายอย่างในการบริหารสมมติท่านเปิดร้านกาแฟนะครับหนึ่งคนที่มาหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยไว้ใจเรื่องเงินได้ไหม
อืม ใช่ ใช่
คุณสั่งสามแก้วคุณลงบิลไหมหรือลงกระเป๋าตัวเอง
ถูกต้อง
นี่หนึ่งสองพนักงานที่ต้องรับแขกยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยคุณยิ้มมาไหมหรือทะเลาะกับแฟนมาแขกมาหน้าบึ้งเขาก็มาร้านนี้รอบนึงเพราะเราไม่ได้บริหารเอง
อืม อ่า ใช่
ถูกไหมครับและหลายๆเรื่องที่ท่านโม่พูดเนี่ยทุกธุรกิจครับเพื่อนผมเคยชวนลงทุนโอ๊คทำนี่ไหมทำนี่ไหมเปิดร้านทุกอย่างยี่สิบบาทจ้างคนมานั่งเฝ้าบอกบอกเฮ้ยร้านทุกอย่างยี่สิบบาทเนี่ยมันเช็คของไม่ได้เลยของมันเยอะมากและมันขายไปร้อยหนึ่งแล้วเงินมันไม่ได้ลงบิลอ่ะมันลงกระเป๋าเราใช่ไหม
อืม อืม ใช่ ใช่
นี่คือที่ท่านพูดว่าบริหารคนเนี่ย
ใช่
มัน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 ยาก
อืมยาก
โดยเฉพาะถ้าเกิดท่านไปทำโรงแรมทำร้านอาหารเนี่ยถ้าเด็กเสิร์ฟพนักงานหน้าบึ้งจบท่านเจ๊งโดยที่ท่านไม่รู้ตัวว่าเอ๊ะอาหารเราก็อร่อยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ทำไมแขกไม่เข้าเพราะเราไม่ได้ลงมารับแขกเอง
อืม ใช่
อันนี้เป็นเป็นความคิดที่ท่านคิดดี
อืม ใช่
มากๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆ
พอเราพอเรามีงานประจำแล้วเราแบบเจียดเวลาไปบริหารได้ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยมันก็อืมน่าจะยาก
ใช่ แสดงว่าประสบการณ์เราเหมือนท่านท่านก็ไปเจอร้านอาหารเนี่ยเนาะบางทีอาหารอร่อยเนาะแต่เด็กเสิร์ฟพูดไม่ดี
อืมใช่ อืมใช่
ท่านก็รอบเดียวจบ
อืม
ทั้งทั้งที่อาหารอร่อย
ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเจอเจ้าของร้านก็จะอีก
อืม
feel นึงเลย
ใช่
ขอโทษนะครับคุณพี่อ่าจะอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย่
อืม ใช
อืมนี่ก็เรื่องเป็นเรื่องของบริหารคนนะครับนี่คือวิธีคิดที่ที่ท่านคิดออกมาดีว่าจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะหุ้นส่วนก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ก็ต้องเกี่ยวกับคนนะท่านเนาะ
ใช่
เกี่ยวกับคนต้องระมัดระวังหมดเลยนะถ้าเกิดว่ามีมีน้องๆ เอฟ ซี นะครับบอกว่าอยากประสบความสำเร็จเหมือนท่านโม่เหมือนพี่โม่ ท่านให้แนวคิดหรือให้แรงบันดาลใจยังไงกับน้องๆเหล่านี้ดีครับในการจะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จสู่เป้าหมายของเรา
อืมอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าผมไม่คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้า ตั้งเป้าว่าอยากอยากเป็นดีกว่าอ่าอยากเป็น
ครับ
อยากเป็นแบบผมใช่ไหมอ่าสมมติ
ครับ
เอ่อ มันต้องปรับตัวเอง เยอะพอสมควรเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะโอโอเคคนที่ขยันอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องปรับมากใช่ไหมแต่มันอยู่ที่การแบ่งเวลา
ครับ
พอผมแบ่งเวลาไม่เป็นเนี่ยช่วงมปลายถึงมหาลัยเนี่ยชีวิตมันก็เลยจะเป๋
ครับ
อ่าก็คือเรียกว่าเกเรนั่นแหละถ้าตามภาษาของผู้ใหญ่ ผมเพิ่งมาตั้งไข่ได้อย่างที่บอกคือหลังจบมหาลัย พอผมคิดว่าโอเคผมจบจากมหาลัยที่ ไม่ใช่ติดท็อป สิบ ใช่ไหมในไทย จะทำยังไงที่ได้รับการยอมรับ ก็คือสายมันสายของผมมันก็จะมีการเรียนเนติบัณฑิตใช่ไหมผมก็ไปเรียนเน
ครับ
เริ่มต้นเรียนเนแต่ด้วยว่า ผมไม่ได้ตั้งใจเรียนช่วงมหาลัยไง ความรู้ที่มาช่วงมหาลัยมันจะเบลอ ก็เลยเหมือนมาเริ่มใหม่หมดเลยมันก็จะเหนื่อย ช่วงนั้นปรับตัวหนักมากครับอ่านหนังสือ วันละแบบ เจ็ดแปด ชั่วโมง นะฮะในช่วงแรกๆที่เรียนเนนะฮะ ถ้ามหาลัยชั้นนำเขาอาจจะทำอย่างนี้โดยปกติอยู่แล้ว
ครับ
เนาะเขาอาจจะทำอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยปตรีแล้วเขาก็จะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากสำหรับผมนี่ปรับตัวเยอะมากเลย
ครับ
เออแต่บางคนในมหาลัยแต่จะไปพูดเหมารวมทั้งมหาลัยก็ไม่ได้บางคนในมหาลัยที่ผมอยู่เนี่ย เขาก็เรียนอย่างนี้มาอยู่แล้วเนี่ยแต่ด้วยความที่ผมไม่ได้ตั้งใจเรียนไงอ่าผมก็เลยออกมาปุ๊บผมก็ต้องมา
ครับ
ปรับตัวเยอะ
ครับ
เรียนเยอะอ่านเยอะ ถ้าถามพ่อพ่อก็จะแต่พ่อจะสอนตลอดนะวิธีการอ่านหนังสือของเขาเพราะว่าช่วงสมัยเด็กกับพ่อก็อ่านหนังสือเยอะเหมือนกันตอนที่เขาเรียนอ่ะ
ครับ
เขาจะบอกว่าสมัยพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยจะ เป็นเด็กวัดใช่ไหมอ่านหนังสือในวัดไฟนี่ไม่มีเลยนะอ่านกับเทียนพรรษาเออแล้วเขาก็จะอ่านที่ผมจำได้ชัดเลยว่าเขาบอกเนี่ยคือหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยพ่อเขาจะอ่านสามรอบ
ครับ อือฮึ ครับ
รอบแรกคืออ่าน เหมือนสแกน
ครับ
สแกนทั้งหมดแบบผ่านๆรอบที่สองเนี่ยค่อยมาอ่านเจาะและจดโน้ตอ่ารอบที่สามเนี่ยค่อยมาอ่านโน้ต
ครับ
อ่าจะเป็นอย่างนี้ทุกเล่ม
ครับ
ผมก็เอามาปรับใช้แหละกับวิธีการอ่านก็คือรอบแรกทำทำอย่างที่เขาบอกเลย
ครับ
ก็โอเคผ่านเนมาได้แล้วก็มาไปเรียนต่อแล้วก็สอบ ก็เอาข้อคิดมาปรับใช้ถ้าใครอยากจะ มาสายนี้ก็ต้องบอกว่ามันต้องอ่านหนังสือ
ครับ
ทั้งชีวิตนะต้องบอกทุกวันนี้ผมก็ยังอ่านอยู่ทั้งชีวิตเพราะว่ากฎหมายอ่ะมันอยู่กับชีวิตประจำวันใช่ไหม
ครับ
กฎหมายมันเปลี่ยนทุกวัน เออมันมีคดีมีอะไรที่มาเปลี่ยนหลักเปลี่ยนอะไรได้ทุกวันเนี้ย
ครับ
มันต้องอัปเดตตลอด มันมีนักกฎหมายบางคนนั่นแหละที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็หยุด พัฒนาตัวเองมันก็ เรียกว่าจะ ตามโลกไม่ทัน อ่า ถ้าเราอยากตามโลกทันก็ต้องอัปเดตตัวเองเรื่อยๆด้วยครับ
ครับ
อืม
อืมก็หลักๆคือท่านสอนเรื่องการอ่านนะครับและเป็นการการอ่านที่ดีครับ อ่านครั้งที่หนึ่งคือเหมือนเราสแกนไปเลยพับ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 จบหนึ่งรอบ
ใช่ ใช่
อ่านครั้งที่สองเริ่มมีการไฮไลท์ละ
ใช่
เริ่มมีการโน้ตแล้วครับและครั้งที่สามนี่คือมาอ่านโน้ตคืออ่านหัวใจมันแล้วถูกไหมฮะ
อืม ใช่ อืม
อืมอันนี้ก็คือน้องๆที่อยากจะเดินตามรอยท่านโม่นะครับหรือเดินตามเดินตามรอยพี่โม่
อืม
นะครับส่วนเรื่องวินัยในชีวิตครับท่านถ้าเกิดเขาไม่อยากเป็นเหมือนท่านแต่แบบแต่อยากมีมีบุคลิกภาพที่เป็นเหมือนเอ่อเหมือนท่านที่ตั้งใจเรียนตั้งใจรู้จักเล่นรู้จักแยกแยะเวลาเขาต้องทำไงบ้างครับ
อืม ขั้นแรกอาจจะต้องคิดให้ได้ก่อน
ครับ
ใช่ไหมต้องถึงจุดจุดหนึ่ง คือคนเรามันต้องถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคิดด้วยตัวเองได้
ครับ
หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งที่คิดได้ของผมอย่างที่บอกคือจบมหาลัย
ครับ
อ่าแล้วตอนนั้นผมคิดได้ว่าโอเค ต้องเปลี่ยนชีวิตละ
ครับ
จะเล่นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องหางานทำไง
ครับ
ก็เลยเพิ่งคิดได้ ซึ่งก็ช้าไปสำหรับ ถ้าย้อนเวลาไปได้ผมจะตั้งใจเรียนมากกว่านี้
ครับอืม
อ่าแต่ เมื่อมันย้อนไม่ได้แล้วก็โอเคเริ่มตอนนั้น
ครับ
อ่า แล้วก็ ต้องบอกว่าไงดีอะถ้าเกิดมาสายเนี้ยมันเลี่ยงไม่ได้เลยที่ต้อง เผชิญกับความล้มเหลวในชีวิตเนาะเพราะว่า
ครับ
มันเป็นการสอบอะสอบเข้า ถ้าไม่ได้ก็คือ ก็ต้องเสียเวลาไปเลยเงี้ยครับผมก็ต้อง เหมือนกับต้อง เผชิญ
ครับ
นะความล้มเหลว แล้วก็กลับมาคิดว่าเราผิดตรงไหน
ครับ
นำมาแก้ไข แล้วก็สู้ใหม่
ครับ
อืม
ต้องเรียนรู้ที่จะล้มเหลว
อืม
แล้วก็กลับมาคิดว่าเราผิดตรงไหนแล้วก็แก้ไขแล้วก็สู้ใหม่นะโอ้อันนี้สุดยอดจริงๆนะครับปัจจุบัน
ใช่
ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กจนโตจนปัจจุบันที่ท่านทำงานอยู่ตรงนี้นะครับท่านก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ร้อยเรียงมากมายจนตกผลึกเป็นท่านโม่ในวันนี้ท่านคิดว่า mindset ของท่านหรือปรัชญาที่ท่านใช้ชีวิตทุกวันนี้คืออะไรครับ
จริงๆเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะว่าคือ คือผมเนี่ยอยากจะพูดว่าไงดีอะอยากเป็นพนักงานอัยการมืออาชีพเนาะไม่ได้อยากแค่มีอาชีพอัยการอะ
ครับ ครับ
ก็คือ ทุกวันนี้ ถ้าเรียงลำดับ priority ความสำคัญที่ผมให้นะ
ครับ
ผมให้งาน
ครับ
ครอบครัว
ครับ
แล้วค่อยเวลาเล่นเวลาพักผ่อน
ครับ ครับอืมนี่ดี
เพราะฉะนั้นถ้ามีร้อยเนี่ยผมใส่ให้งานเต็มเลย
ครับ
ก็เลยเนี่ยทุกวันนี้กลับบ้านแบบทุ่มสองทุ่มตลอดเนี่ย
ครับ
ก็คือ พยายามพัฒนาตัวเองตลอดเนี่ย อัปเดตกฎหมายเรื่อยๆมีอบรมที่ไหนก็ลงไปอบรมหาความรู้เพิ่มเพราะว่า ต้องบอกอย่างนี้ว่า ผมเนี่ยไม่ใช่คนเก่ง
ครับ
เนาะพอเราไม่ใช่คนเก่งปุ๊บ ทำยังไงเราถึงจะ keep up ทันคนที่เก่ง เราก็ต้อง ขยันเพิ่ม
ครับ
เออเราก็ต้องใส่ ความขยันทดแทนเข้าไป
ครับ
อย่างบางคนเขาอ่านเคสสำนวนหนึ่งเนี่ย ถ้าคนเก่งๆบางทีเขาอ่านห้านาทีจบเนี่ย
ครับ
เราอาจจะต้องอ่านครึ่งชั่วโมงเนี้ยเราก็ต้องใช้เวลาเยอะกว่าเขาเงี้ยครับผม
ครับ
ก็เลย มุมุอ่านมุอัปเดตตัวเองเรื่อยๆครับผมพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆฮะ
ครับ
อืมอยาก มีความฝันนะผมมีความฝันอยากให้ สังคมไทยเนี่ย รับรู้ถึงองค์กรอัยการเพราะเรามาเป็นอัยการแล้วเนาะก็ต้องเลี่ยงไม่ได้ที่จะคิดอย่างนี้
ครับ ครับ
เนาะ อยากให้รับรู้ว่าเอ้ย ประเทศเรามันมีอาชีพอาชีพนี้อยู่นะแล้วก็มันสามารถให้ความเป็นธรรม กับประชาชนได้พอๆกับอาชีพอื่นในกระบวนการยุติธรรมเลยเนี่ย
ครับ
เพราะว่าต้องก็ต้องยอมรับว่า awareness เกี่ยวกับองค์กรอัยการในไทยเนี่ยมันน้อยมาก
ครับ
เนาะอย่างที่บอกไม่เท่าตำรวจไม่เท่าศาล อืมก็เลยเป็นความฝันเล็กๆอืม
สุดท้าย mindset ของท่านเมื่อกี้ดีมากๆครับท่านผู้ชมครับประโยคนี้เพื่อนๆเอาไปใช้ในชีวิตได้เลยผมจับ หัวใจมาได้สองเรื่องเมื่อกี้ท่านโม่บอกว่า <coughs> เป้าหมายคืออยากเป็น เป้าหมายคืออยากเป็นอัยการมืออาชีพไม่ใช่แค่มีอาชีพอัยการโอ้ประโยคนี้ผมชอบมากครับไม่ว่าเพื่อนๆทำอะไรนะครับตำรวจทหารเป็นเซลล์ขายรถเป็นพนักงานห้างเป็นพ่อค้าข้าวต้มพ่อค้าตามสั่งคุณต้องทำสิ่งนั้นด้วยความเป็นมืออาชีพไม่ใช่มีอาชีพทำสิ่งนั้นไปวันๆหนึ่งและลองเงินออก
ใช่
อันนี้ดีมากๆและสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่กระเทือนผมมากๆและผมจะไปปรับใช้จากคำสอนของท่านโมวันนี้คือท่านโฟกัส ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรื่องงาน รองมาคือครอบครัวและรองลงมาคือเรื่องเล่น ซึ่งทุกวันนี้ผมเล่นเป็นที่หนึ่ง <laughs> ครอบครัวเป็นที่สอง เรื่องงานเป็นสุดท้ายนะครับผมจะกลับกลับชั้นใหม่ขึ้นมานะครับกลับขึ้นมาเรียงอันดับใหม่ผมก็จะเอาเรื่องงานเป็นที่หนึ่งอันนี้ผมฟังแล้วผมได้ inspiration ได้ mindset ดีๆขึ้นมาจริง พอท่านพูดมาผมสะอึกเลยวันนี้ผมไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไงแต่เรื่องงานก็นานๆทีนะครับแล้วท่านพูดได้ดีมากผมจะโฟกัสเรื่องงานเป็นที่หนึ่งเรื่องครอบครัวที่สองแล้วก็เรื่องเล่นเป็นที่หลังนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเรื่องราวสัมภาษณ์สนุกๆแล้วก็เรื่องราวดีๆแล้วก็ท่านให้ความเมตตาด้วยนะครับผมขอขอบคุณท่านดุษฎีกลิ่นเกษรด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม โอ วี พี ครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอก เอฟ ซี นะครับหลังจากที่เราได้จัดสร้างพระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยพุทธพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่มากๆวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาที่วัดดอนเกลือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต้องบอกเพื่อนๆว่าเหรียญแล้วก็พระอุปคุตรุ่นแรกเนี่ยถูกจองเกลี้ยงหลังจากที่ผมลงคลิปในช่องผมภายในห้าวันเนื้อทองคำหมดเกลี้ยงเนื้อเงินหมดเกลี้ยงเนื้อฝาบาทหมดเกลี้ยงแม้แต่ผมเองผู้ประชาสัมพันธ์นะครับยังจองไม่ทันเลยนะครับ เอฟ ซี ก็เรียกร้องก็โหวตกันเข้ามาว่าอยากจะร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยกันโดยมีท่านพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรเป็นประธานในพิธีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้มาตามคำขอครับ เหรียญพระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบปลุกเสกด้วยพุทธพิธีใหญ่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมนั้น ยังมีอีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นเหรียญอาร์มด้านหน้านะครับเป็นพระอุปคุตอธิษฐานผ้าประคตผูกมัดคอพญามารด้านหลังนะครับเป็นยันหัวใจมนุษย์เนื้อทองแดงรมดำต้องบอกว่าราคาบูชาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพื่อนๆ add ไลน์ผมมาได้เลยรุ่นนี้นะครับจะเด่นเรื่องปราบเรื่องโชคลาภและวาสนานะครับวาสนาดีผีย่านโชคลาภวาสนาแคล้วคลาดปลอดภัยขอย้ำนะครับเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกด้วยพุทธพิธีใหญ่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีท่านพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรเป็นประธานในพิธีพร้อมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมาร่วมปลุกเสกและรายได้ทั้งหมดนะครับจากที่เพื่อนๆร่วมทำบุญบูชาเหรียญขุนดงมหาปราบรุ่นนี้จะนำไปสร้างพระธาตุน้อยสี่มุมรอบพระธาตุ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์และสร้างกำแพงแก้วนะครับผมจะเปิดให้ร่วมทำบุญวันที่สองพฤศจิกายนพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อนๆครับรอบแรกผมลงโฆษณาไปห้าวันคนสั่งจองเต็มหมดเกลี้ยงนะครับรอบนี้สองพฤศจิกายนเพื่อนๆเปิดให้ร่วมทำบุญเตรียม add ไลน์ผมมาได้เลยเตรียมสั่งจองได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเหรียญรุ่นนี้วันที่สองก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมรับไลน์เองตอบเองครับขอร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ครั้งนี้กับเพื่อนๆด้วยกันนะครับเมื่อพระธาตุน้อยสี่มุมนะครับและกำแพงแก้วสร้างเสร็จแล้วเราจะได้ชมสิ่งที่เป็นวัตถุถาวรที่งดงามตระการตา เป็นมงคลให้กับชีวิตเป็นบุญใหญ่กับชีวิตครับอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นมาในพุทธศาสนาของเราครับผมโอ๊ค วี พี ยินดีครับ add ไลน์มาได้เลยครับ สวัสดีครับผมโอ๊ค วี พี ครับผมบอกเลยว่า บ้านผมเนี่ยเป็นทาสแมวนะครับมีแมวเปอร์เซียหลายตัวมากนะครับลูกๆผมจะเลี้ยงผมก็ห้ามไม่ได้และตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไอคันคอเรื้อรังครับไอยิบยิบยิบตอนแรกก็นึกว่าเป็นภูมิแพ้อากาศแต่หน้าร้อนก็ยังไออยู่สุดท้ายนะครับ ผมเลยตัดสินใจ ซื้อเครื่องกรองอากาศนะครับกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนเลยเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky มา พอใช้ไปประมาณได้สองเดือนครับเพื่อนๆครับผมหายไอเลยนะครับแล้วขนมงขนแมวอะไรเนี่ยคือเหมือนเขากรองละเอียดยิบเลยคุณแม่ก็มีอาการคุณแม่เป็นอาการยังไงฮะ
เป็นไซนัสนะคะก็คือจะแบบ หายใจไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างเงี้ยพอตั้งแต่มีไอ้เครื่องฟอกอากาศตัวเนี้ยก็ รู้สึกว่าการหายใจของเรา มันอิ่มขึ้นอ่ะแบบหายใจได้สดชื่นขึ้น
อืมก็
รู้สึกเออกระปรี้กระเปร่า
แล้วแล้วกลิ่นอากาศมันเปลี่ยนเลยนะกลิ่นอากาศในห้องมันรู้สึกว่ามีมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฝุ่นมันถูกดักออกไปแล้วก็เพื่อนๆ
อ่า อืม
นะครับใครที่ที่บ้านเนี่ยนะครับอาจจะมีสัตว์เลี้ยงหรือจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรือที่บ้านอยู่ใกล้ดินลูกรังที่มีฝุ่นเยอะหรืออยู่ใกล้ถนนติดถนนที่มีฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยครับหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือมีญาติผู้ใหญ่ที่อายุมากแล้วแนะนำนะครับซื้อเครื่องกรองอากาศตัวนี้มาใช้เพื่อสุขภาพตัวเราเองและเพื่อสุขภาพของผู้ใหญ่ตัวนี้รับรองการันตีครับว่าของดีจริงๆนะครับเพื่อนๆสนใจ สอบถามรายละเอียดนะครับโทรไปที่เบอร์นี้ได้เลยที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับและบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ครับมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับติดต่อไปได้เลยนะครับ